สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมยังไงให้สวยให้เหลือง ก่อนแรกก็คือ เราซื้อกระเทียมจากตลาดเนี่ยค่ะ เอาไปสับก่อนก็ได้ให้ละเอียดนะคะ มัน นี้ละเอียดหรือไม่ก็ใช้ปั่นก็ได้ แล้วก็ พอเสร็จก็ เอาน้ำมันเทแล้วก็ เอากระเทียม ลงไปนะคะ คนตั้งไฟช่วงแรกนี่ตั้งไฟแรงก่อน ตั้งไฟแรงนะคะ วันนี้ แล้วก็ ใส่น้ำมันประมาณปานกลาง คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ คือถ้าเราเจียวกระเทียมเนี่ย การคนกระเทียมเนี่ยสำคัญที่สุด แล้วก็การตั้งไฟเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ พอไฟแรงสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็ลดไฟเป็นไฟกลางนะคะ ไฟกลาง แล้วก็คนไปเรื่อยๆ อย่าให้ติดกระทะนะคะ คนไปเรื่อยๆอย่าให้ติดกระทะ ถ้าติดกระทะแล้ว มัน จะไหม้ คนไปเรื่อยๆ การเจียวกระเทียมต้องขยันคนนิดนึง แล้วก็ไฟก็สำคัญนะคะไม่แรงจนร้อนมาก ใช้ไฟกลางนะคะ พอไฟกลางได้สักพักดูท่าทางมันจะติดกระทะเราก็เบาไฟลงไปอีกนิดนึง การเจียวกระเทียมนี่ไฟสำคัญมากนะคะ ทีนี้ประมาณนี้แล้วเราก็ เบาไฟลงไปอีกนิดนึง อันนี้ไฟค่อนข้าง อ่อนนะคะ เพราะว่ากระเทียมของเราเนี่ยก็จะสุกแล้วแหละ จะไฟแรงไม่ได้ ก็คนไปเรื่อยๆ ต้องใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้แล้วก็ขมมันไม่อร่อย นี่ก็ดู ถ้ากระเทียมประมาณนี้เราก็ต้องใช้ไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราทำประมาณนี้กระเทียมมันจะไม่ขมแล้วก็ มันจะหอม ไม่ขม ไม่ดำ การเจียวกระเทียมนี่ก็ต้องใช้น้ำมันใหม่นะคะ น้ำมันเก่านี่กระเทียมก็จะดำ ใช้น้ำมันที่ น้ำมันใหม่ ค่อนข้างใหม่หน่อย นี่เริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมคะ เริ่มเหลืองแล้ว อันนี้พอเริ่มเหลืองอย่างนี้เรา เบาสุด เบาสุดแล้วก็ปิดไฟได้ค่ะ ปิดไฟแล้วก็คนไปอีกนิดนึง ปิดไฟเลยค่ะ ประมาณนี้ปิดไฟเลย คนไปอีกนิดนึง เพราะว่าความร้อนมันยังมีข้างล่างอยู่ พอเราคนไปอีกแป๊บหนึ่งมันจะพอดีของมัน มันจะพอดีของมันนะคะ สวยมาก เราก็จะได้กระเทียมเหลืองแล้ว เราก็ เอา ออก เอาทิ้งไว้ข้างๆให้มัน เย็นก่อน แล้วค่อยตักใส่ ภาชนะนะคะ มันก็อยู่ข้างล่าง เราจะได้กระเทียมที่หอมแล้วก็ ไม่ดำไม่ขม สีนี่สวยเลย สีนี่สวยมากจริงๆ ไฟนี่สำคัญนะคะ คือช่วงแรกก็จะเป็นไฟแรง พอสักพักหนึ่งก็เป็นไฟกลาง พอคนไปได้ใกล้จะเสร็จก็ต้องไฟอ่อนสุด พอสุดท้ายก็คือว่าปิดไฟแล้วก็คนไปจนมันเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมาก